เย้ กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้
นะครับอยู่กับเราสองคนนะครับน้องไผ่แล้วก็นะครับลุงแมนนะครับ
ครับ พี่แมนฮะ โอ้โหตบปากเลยตบปากเลยเรียกลุงแมนแหม
พี่แมนนะครับแล้วก็ภูผาวันเฉลิมก็ยังอยู่กับเรานะครับแน่นอนใครอยากจะพูดคุยกับนะครับศิลปินที่มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะครับ48ตอง125นะฮะก็ส่งมาได้เรื่อยๆเลย
ครับผม ใช่ ครับผม แล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะใครที่อยากจะชมรายการทีวีของเรานะครับเข้าไปชมได้ที่
ครับ
www.thonburi.tv นั่นเองครับผม
นะฮะจัดกันไปนะครับมา
ครับ
พูดคุยกันต่อดีกว่า
เมื่อกี้พูดถึง
ครับ
ร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปออกรายการ
ครับ
Star Strain เลยใช่ไหม
สเตรทครับผมลิ้นไม่ต้องก็ได้
Star Star เลย
นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตของเราแล้วนะครับในฐานะศิลปินคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับ
แต่
ครับ
ตอนนี้ระหว่างที่เราถ่ายทำนะฮะ
ฮะ ครับผม
มีแขกพิเศษมาครับ
ครับผม
ต้องต้อนรับก่อนกับครูเทียม
เอ๊ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซะขนาดนั้นเลยนะซะขนาดนั้นเลยนะ
มาอย่างกับละครช่องเจ็ดครับผม
ใช
ดีใจ่อะไรขนาดนั้น
นะฮะอยากมาอันนี้สามารถ
ก็แบบว่า
ครับ
ก็เหมือนว่าที่บอกว่าเป็นเรื่องราวพิเศษ
โอ้
ครับ
ก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่มสองเราชิ้นสองอ่ะพิเศษ
โอ้
ลูกชิ้นแค่สอง
พิเศษ
สองลูกอ่ะแล้วก็เพิ่มพิเศษไง
ลูก แถมถั่วงอกให้ด้วย4-5 เส้น
ไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้พูดคุยกับนะครับภูผาวันเฉลิมนะครับ
โอ้ย ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ว่าครูเทียมเนี่ยเปรียบเสมือนปรมาจารย์แล้วก็ทำให้ภูผาเนี่ยได้เข้ามาในสู่ในฐานะศิลปินด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอพูดปุ๊บนี่ มาเลย
ปรมาจารย์เลยปรมาจารย์เขา
ปิ๊งเลย
ปรมาจารย์
นึกถึงแล้ว
เรียกกูรู
นึกถึงแล้วหนวดเฟิ้มเลย
กูรูกูรูกูรู
กูรู้
อ๋อกูรูย่อมาจาก
กูรูมันต้อง กูรู้พวกนั้นอ่ะ
กูรู้
ก็มาแบบนั้นรู้แล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้วนะครับ
จริงๆเดินผ่านมานะเดินผ่านเฉยๆนะแต่ข้างในเหมือนงานวัดมาก
ครับ
เอ้ยทำอะไรกันนะเนี่ยฮะ
เหมือนตรงไหนฮะ
อะไรเกิดอะไร
อ๋อ
เสียงดังฟังชัดมากนะฮะก็เลยโอ้โห
กันขึ้น ครับผม
จัดไปนะครับตรงนี้
เฮฮามากวาไรตี้
วาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้
พอมา รายการนี้ปั๊บเข้ามารู้อ่ะพอเห็นชื่อปั๊บว่าธนบุรี
โอ้
ยัง
อ่า
โ
มีลูก
ฮะ
ห
นี้คนหนึ่ง
เอ้ย
นึกถึงเพลง
สมเด็จพระเจ้า
อินมากเลยนะ
ยังไม่เบรกกันอีกนะจะจบแล้วมุก แหมจะได้พูดคุยกันละเนี่ยตรงนี้
ว่ามาถามไทยครับครับผม
พูดคุยกันหน่อยนะครับเมื่อกี้นะครับไปเจอนะครับภูผาวันเฉลิมที่จังหวัดอุดรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างที่เจอกันครั้งแรก
ตอนนั้นนะต้องบอกว่าน้องนะเคยเข้ามาประกวดช่อง11ตอนเด็กๆตัวแค่นี้หูกลางๆตอนป .5
อ๋อยังตัวเล็กๆอยู่
กลาง
ป .6
นี่คือกลางตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
โอ้โหกลางนะฮะ
คืออะไร
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแพงกว่าคนอื่นนะ
ทำไมฮะ
ลู่ลม
รู้ลมนะก็เหมือนว่าเขาเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายก็ต้องมาเรียน
ครับ
ครับ
acting กับครูคือมาเป็นเด็กน้อยประมาณ10
อ่า
กว่าคนก็ซนกันมากเราก็ได้รู้ว่า
ครับผม
จุดสังเกตของภูผาคือหูกลางอ่ะหลังจากนั้น6 ปี
6 ปี
6 ปีหูหุบ
6 ปีผ่านไป
ครับ
หูหุบใช่ไหมฮะ
ก็ไปเจอเขา
นี่ก็มีอะไรกับหูเขา
ไม่หุบ
ก็หู
นักหนาเนี่ย
พูดถึงหูกลางกัน
นะคะนี่ชอบเรื่องราวตรงหู
เออ
อ่าเออ
นะ นะเขาจะบอกว่าไปเจอคือเราเนี่ยก็ขึ้นไปเป็นผู้บริหาร
อืม
บริษัทเทปบริษัทหนึ่งแล้วก็เขามีคอนเซ็ปต์ว่าต้องหาน้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ ครับ ครับ
พอหาคนอีสานเราก็ไม่นึกถึงเขาหรอกไม่รู้ลืมไปแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ตอนนั้นนานแล้วที่ได้เจอกัน
แล้วก็ ไปอุดร
ครับผม
ครับ
เราก็กลางค่ำกลางคืนเราก็ต้องมีการ relax ไปนั่งจิบน้ำเปล่าในผับ
อ๋อ
อ๋อจิบน้ำเปล่าในผับนะครับผม
น้ำเปล่าเลยฮะ มั่นใจนะวัน
คือว่า drink คือ drink แล้วก็ตามไปน้ำเปล่า
ครับผม
อ๋
ไง
อ๋อ
อ
ฮะก็ไปน้ำเปล่า
แม่
ไม่ผสมโซดาด้วยนี่แสดงว่ากูรู
นะครับ ไม่ผสม ก็จะ
บอกได้คำเดียวว่า
เพียวเพียว
เข้ม
เกือบเพียวตรงนี้
นะฮะก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่
ครับ
เราต้องไป relax ไปปล่อย
อ่าฮะ
เขาเรียกปล่อยของนะฮะ
ครับผม
อ่า
ก็ไปนั่งปั๊บอยู่ๆก็เจอเด็กน้อยคนหนึ่งเดินเข้ามาปึ้ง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 เขาก็มานั่งคุกเข่าแล้วสวัสดีครับคุณครูครับคุณครูจำผมได้ไหม
ครับผม ขอสักแก้วหนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเด็กน้อยเรื่องประมาณนี้ก็มาสวัสดี
อ๋อ อ๋อยังเด็กน้อยอยู่เด็กน้อย
จำผมได้ไหมครับ
ครับผม
ครับ
โดยนิสัยของครูเทียม
อ่า
โดยถ้ามีเด็กผู้ชายหน้าตาดีๆเดินมาเนี่ยถามว่าจำได้ไหม
โอ้โห ย
จำได้ทันที
ทันทีครับ
ครับผมโอเคว่าแล้วรู้งี้เดี๋ยวผมชงใหม่จำไม่ได้
ฮะ จำ ไม่จำได้คือใครก็แล้วแต่ถ้าหน้าตาดีเดินทักมาแล้วถามมาว่าจำได้เราจำได้ก่อนนะ
ครับ
ครับ
หนึ่งเราเป็นสลับเราเป็น
อ่า
นะฮะ
คนพิเศษเราจะน้องจะได้ไม่เสียใจ
อ๋
ครับผม
นะฮะเราก็ไปไปมามาเขาก็จะเท้าความเขาเราก็เริ่มมีความรู้สึกว่า
อ
อืม
จำได้เดินทางก็นัดวันพรุ่งนี้เจอกัน
ก็คือไปเจอที่รีแลกซ์
ครับ
ใช่
แล้วตอนนั้นตกลงอุดหนุนดอกกุหลาบของ
อืม ไม่ได้เขาไม่ได้มาขายดอกไม้แหมเขามา
เขา
อ๋อนี่เขามาทัก
เตือนคนเออ
มาในกลุ่มของเพื่อนเพื่อนเขา7-8 คนนะฮะ
ครับ
น่าจะมาหลอกกินฟรีร้านนี้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างนั้นนะฮะเขาก็มากัน
แล้ววันนั้นไปทำไมที่ร้านนะฮะ
ก็ตอนนั้น มีงาน
ปลดปล่อยเหมือนกันปล่อยของ
ไม่ครับมีงานเลี้ยงฟุตบอลพอดีออกกำลังกายเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
อ๋
ก็เลย
พวกนี้เด็ก
อ
เตะบอลชนะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นเด็กวัยรุ่นอิทธิพลนะพ่อก็เป็นพันตำรวจโทไงเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะ
อ๋อ
เฮ้ย
กินร้านไหนก็ได้นึกออกไหมฮะอันนี้ลูกพ่อพัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดา
ลูก
ตำรวจโท
ลูกท่านหลานเธอ
ครับผม
ลูกพวกลูกพวกอันธพาลน่ะนะฮะ
เออ งี้ถ้าไปอุดรนี่ต้องฝากเนื้อฝากตัว
ไปเลยเธอแล้วมันจะมาขับรถ
อ๋อ
รอบเมือง แล้วภูผาเขาค่อนข้างมีบริการเยอะ
ครับ
ไปไหนเขาจะมีหวอเขาทำมูลนิธิไงว้าวว้าว
ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
ว้าวเก็บศพเนี่ยคนนี้
อันนั้นร่วมกตัญญูแล้วป่ะ
อันนี้ก็ทำอยู่
เอาทำอยู่ด้วย
ครับ
ทำตั้งแต่มต้นๆนะฮะ
อือหือ
อยู่กรุงเทพระหว่างเรียนหนังสือกับทำเพลงเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
วันไหนเขาหงุดหงิดขึ้นมาเขาก็ขอนั่งเครื่องบินกลับบ้าน
โอ้
อืม
เขาคิดถึงเรื่องราวที่ไปอยู่ตามสี่แยก
โห
อ่า
ไปเก็บนี่คือกระแสของเขาจะแรงมากที่นี่คือเป็นเด็กที่มีเขาเรียกเด็กอะไรวะ
ครับ
ที่ทำกุศลทำอะไรเขาเรียกจิตอาสา
มี จิตอาสาทำอะไรเพื่อ
อาจิตอาสา
นี่เขาเป็นจิตอาสาเรา
สาธารณประโยชน์
ครับ
ก็จิตอาสาเหมือนกันผับไหนที่กำลังจะเจ๊งหรือไม่มีคน
อ่า
อ่า
เราก็จะไปนั่งอุดหนุนเขาเราจิตอาสา
อ๋อเราจะไปสนับสนุน
อาสามาก
ดู
แล้วถ้ามีเด็กเสิร์ฟแบบหนุ่มๆหล่อๆมา
ฮะแต่
หน้าตาดีๆเราก็จะ
เราก็จะ
อ่า
ให้การสนับสนุน
สนับสนุนไปอีกนะฮะ
ครับผมว่าไม่ใช่ทางสนับสนุนครับผม
นะฮะ
เข้ากับโครงการเลยนะ
เข้าโครงการ
เข้ากันเลยครับ
ของผมนี่เปิดโครงการ
ครับ
เก็บตกโคโยตี้บาดเจ็บและพิการอะไรอย่างนี้
อ๋อ ทำแผลให้รับทำแผลให้
ดูดีนะดูดีนะ
อารมณ์แบบ การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามานะฮะตรง
ดูดีการมีปัญหา
ครับผม
นี้
อะไรนะการเงินมีปัญหา
ครับผมใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่แมนเลยตรงนี้
โอ้นี่ที่บ้านเนี่ยช่วยหน่อยสิเมื่อวานเจอว่าใส่ชุดศึกษาทั้งวันเลยว่า
ทำไม
เฮ้ย
เอ๊ะวันเนี้ยทำไมแก80เป็นใส่ชุดศึกษาจะไปช่วยแกหน่อยได้ไหม ที่บ้าน
อันนี้ แลจะไม่ไหวฮะ
ได้ไหมไหวนะฮะ
แลจะไม่ไหว
อันนั้นจะเป็นแบบความชอบส่วนบุคคลนะ
นะครับ ครับ
นะครับต่อมาเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
มาคุกเข่าด้วยมาคุกเข่าด้วยเมื่อกี้
ก็ได้ ก็มาหาเจอกันแล้วก็จำได้แล้วก็นัดมากรุงเทพมหานคร
ครับ
ครับ
อมรรัตนโกสินทร์
มาหินทละพอแล้วครับ
มหินทราอยุธยามหาดิลก
ใช่ครับ ก็
เดี๋ยวยาว
มาเจอพาน้องเข้ามาและระยะทางที่เขาลงเครื่องบินเรารับมา
ครับ
คือคนจะมาหาครูเทียมนี่ไม่ต้องโบกรถไม่ต้องนั่งรถไฟนะคะให้
อ๋อ
ครับ
ทำไมฮะ
นั่งเครื่องบินเพราะครูถือว่าการที่จะสร้างคนสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับผม
การขึ้นเครื่องบินคือก็ต้องเหนือฟ้า
อ๋
โอ้
นึกออกไหม
อมาแบบเหนือเมฆเลย
ใช่อันนั้นวิธี
ครับ
โอ้โห
คิดเห็นไหมวิธีคิด
ครับผม
ยอมเสียตังค์เพิ่มอีกนิดนึง
ฮะ
แล้วก็ได้ concept ที่เราสบายใจ
ครับงั้นเดี๋ยววันหลังถ้าผมอยากไปหาครูเทียมผมขออนุญาตขึ้นเครื่องบินไปหานะ
ครับผม
จริงเหรอฮะ อเมริกานะถ้าไปหาครูเทียมเนี่ยเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะ
อเมริกา
นัดเจอที่อเมริกา
โอ้โหนะฮะ
โอ้โห
<laughs> ซอยอเมริกาอยู่ตรงสีลมอ่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับซอยคาวบอย
แล้วซอยอเมริกา
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะนี่ความสนุกของเรานี่ยังไม่ทันอะไรทีมงานเกาคออีกนะ
เออ
ใช่ไหมฮะใช่ไหม
โอ้โหนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้านะ
ก็เลย
เบรกหน้า
ฮะมาสนุกกันต่อนะฮะ
ยังอยู่สนุกสนานแน่นอน
มาเราเรื่องที่มีสาระ
ครับผม
นะฮะสาระตรงนี้
เบรกแรกเราจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ครับ
ครับผมเนี่ย
เพราะเราก็ตื่นเต้นพอเจอเฮ้ยนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาทำไมฮะ
มันอยู่ใน concept เรานะฮะ
นะครับแน่นอนนะครับพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธันบุรี
นะ คร บ
ทนวาไรตี้ครับผม
วาไรตี้
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพันจะภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
สวัสดีค่ะ ยิ้มอาสยามค่ะ ปีใหม่ปีนี้ปี 2557 นี้นะคะ เขาบอกว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐสิ่งที่ยิ้มอยากให้ทุกคนดูแลก็คือดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ
อยู่ใส่นอคนที่บอกฮักอายเจ้าไปอยู่ใส คือหายหน้าไป ตั้งโดน
โอ้ย
กลับมาอยู่กันต่อแล้วนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้นั่นเองชอบตอนที่เ
เทคนิคครับเทคนิคเทคนิคเทคนิค
ดี๋ยวไม่ได้
โอ้ยเยี่ยมเอง
อ๋อ ใช่ไหม
ลูกคอลงต่ำ
เขาเรียกเทคนิควิธีการ
ลูกคอมา 48 ชั้นแล้วตอนนี้
วิธีการมันเป็นการวิธีการ
นะฮะอันนี้คือซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่ครับ ครั้งหนึ่งของเราสองคนครับ
ครั้งหนึ่งของเราสองคนนี
ครั้งหนึ่งของเราสองคน
เห็น่ไหม
นะครับ
พูดถึงเพลงนี้ก่อนดีกว่านะครับ
ครับผม
ครับ
ใครเป็นผู้แต่งครับ
นะฮะ
เอ๊
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆแค่นี้จะถามทำไม
ใช่ไหมฮะใช่ไหมก็ตกใจเล็กน้อยฮะ
ฮะ
เปลี่ยนแปลงอาชีพแล้วหรือใช่ไหม
ใช่ตกใจเลยว่า
ปกติเราจะ
choreographer
เห็นเป็นครูเทียมเป็นเต้น
choreographer ท่านกำลังเข้าสู่อันนี้ที่บริษัททำนะ
จริงไหมฮะ
ของเราเองใช่
ถ้าเต้นนะครับน่าจะที่เต้นนะครับ
น่าได้มา7,000น่ะ เขาขายได้10 ล้าน
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขานะฮะแต่ตอนนี้ครูเทียมก็ถือว่าเป็นแต่งเพลงด้วยนะครับ
ครับ จริงๆจริงๆจะถือว่าเป็นมืออาชีพไหมไม่ใช่
ครับ
ครับ
แต่ถูกผลักดันสู่มืออาชีพอย่างไม่รู้ตัว
อืม
เห็นไหมกับการรอคอย
ครับ
การที่เราจะขอเพลงเพลงหนึ่งจากนักปราชญ์ผู้ที่เขียนอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ย
ครับ
ครับ
มันรอนานมากรอนานมากจนพวกเราก็มีการว่าเอ๊ะเขียนหนังสือก็เป็นนี่
บางทีก็คิดว่ามันช้าไปหรือเปล่า
ใช่ไหม
เราก็ลองดูไหมอย่างนี้ฮะ
เราก็ปื๊ดปั๊บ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 ก็ระยะทาง
แล้วก็
300-400 โลที่เราไปร้องเพลงนั่งรถตู้คันเดียวกันก็พยายามพร่ำพรรณนาให้เด็กฟังกันเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อ่าฮะ
เอ๊ะยูเซนนี่นี่นี่น้องก็บอกว่านู่นนี่นู่นนี่จริงๆเพลงเนี้ยมันแปลกที่ ที่เราเขียนว่า สัญญาต่อหน้าร้าน iPhone เจ้าของร้าน
ครับ iPhone ครับ
อ๋อ
iPhone จงเป็นพยานทำไมเราต้องสัญญารักตามศาลเจ้าตามอะไรไม่มีแล้ว
ใช่
โลกใบนี้
ไม่มี
ซื้อ iPhone ให้เธอ
เดี๋ยวนี้อัปเกรด
เอาแบบว่านี่ฉันซื้อ
อัปเกรด
iPhone ให้เธอแต่เธอสัญญานะว่าจะรักกันตลอดไป
เออ
โอ้โห
ครับ
เราหาสัญญาเอาเจ้าของร้าน iPhone ยืนเป็นพยานให้เราหน่อยเนี่ย
เออไม่งั้น ก็แบบถ่ายคลิปร่วมกันเลยให้เห็นในนี้เลยโอ้คุณ
อันนี้คือคนรุ่นใหม่ที่เราค่อนข้างมองเหตุการณ์เราต้องการทำเกี่ยวกับ iPhone เพราะว่าเราจะเดินไปขอสปอนเซอร์จาก iPhone ด้วย
คุณพระ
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 การตลาดมาเต็ม
บอกได้เลยนะครับตรงนี้
เออ
ฮะ
นะครับมี SMS เข้ามานะฮะนะฮะ
นะฮะ
SMS มาบอกว่า
เฮ้ย
ครับ
พิธีกร
พิธีกรและดารารับเชิญหน้าตาหล่อมากเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หล่อไม่หล่อไม่รู้
นี่ พูดถึงครูเทียมคนเดียวเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะหล่อไม่หล่อไม่รู้แต่ต้องบอกว่ามี
ใช่
ครับ
มงกุฎนะฮะ
เอ้ ย
นึกว่าจะตอบ
มงกุฎนี่ฮะ นี่ไงมงกุฎเนี่ยชี้เนี่ย
บอกได้
มีมงกุฎนะฮะ
ช่วงนี้นะมงกุฎแตกนะครับเมื่อกี้หัวเราะไป
มงกุฎมงกุฎ มงกุฎแตก นะครับก็คือเรื่องราวของเพลงที่
เออนะครับ ครับผม
ได้ทำขึ้นมา
ครับ
นะครับ
กับเพลงนี้ที่ชื่อนี่ก็โดนนะครั้งหนึ่งกับเราสองคน
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้อาจจะเป็นว่าเราสองคนนี่นี่นี่แต่
ครับ
4-5 เดือน6 เดือนพอมาเจอปั๊บเราก็จะสองคนนี่นี่นี่
อ่า
อ้าว
นี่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 
อ๋
อ่า
เราก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเราสองคน
อ
เอาละ
เราอยากมีครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆไง
อ๋อเริ่ม
อยาก
หรืออยากมีครั้งเดียว
ใหม่ไปเรื่อยๆเออ
ผมก็อยากจะมีหลายๆครั้งนะฮะแต่ว่า
เออ
แต่ว่า
ครั้งแรกเรายังไม่ได้เริ่มเลย
แต่ถ้าเริ่มแล้วเดี๋ยวจะหยุดไม่ได้
<laughs> เฮ้ย
นะครับเมื่อกี้
มาเป็นครั้งหนึ่งเราสองคนความหมายของมัน
นะครับเมื่อกี้เราคุยค้างไว้ถึงตอนไปเจอกัน
ครับ
ครับ
นะครับในร้านนะครับที่จังหวัดอุดรนะฮะ
อ๋อ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ภูผาก็นะครับขึ้นเครื่องมาหาครูเทียมที่กรุงเทพนะครับ
ครับ วัน ที่จะต้องรับจากเครื่องบินแล้วไปห้องอัดเสียงก็มี
ครับผม
ฮะ
โทรศัพท์กิ้งก้างเข้ามาว่าอยากได้เด็กผู้ชายคนนึงร้องเพลงให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่5 ธันวาแล้วบอกนี่ไงอยู่รถเราเนี่ย
นี่
ครับผม
ครับ
พอเราบอกเอามาได้เลยก็ไปนัดเจอที่ห้องอัดเสียงพอกองถ่ายมาก็ผลักเขาไปนั่งเลยเขาก็จะร้องเพลง
อ่าฮะ
ครับ
ให้วันที่5 ธันวา
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับน้องนะฮะ
อ่าฮะ
ครับผม
น้องก็ไปพูดแล้วพูดถึงในหลวงพูดถึง
ครับ
คนอีสานที่ซาบซึ้งถึงในหลวงว่าอะไร
ครับ
ครับผม
เขาก็ร้องเพลง อะไร
รุ่นเก้าของไทย
ล้นเกล้าเผ่าไทย
ล้นเกล้าเผ่าไทยก่อนหน้านี้มีมาร้องให้ครูเทียมฟังก่อนไหมฮะหรือว่าจังหวะ
อืม
เอามา test
แบบเอามา test ก่อนแล้ว
ครูแค่เอามา test ในห้องอัดเสียงแต่ก่อนจะ
ครับผม
test ก็เจอ
อ่าฮะ
3579 แล้วก็
ครับ
ภายหนึ่งอาทิตย์3579ก็ออกภาพน้องเต็มไปหมดก็ร้องล้นเกล้าเผ่าไทยแล้วอยู่ยังไม่ถึงเดือน
อ๋อ อ่า ครับ
ครับ
รายการ Star Stage ของคุณไก่วรายุก็โทรมาขอน้องไปออกรายการ Star Stage
โอ้โห
นี่
รายการ Star Stage คือซูเปอร์สตาร์เท่านั้นที่ออก
ใช่
อันนี้เป็นกะลามาจากบ้านนอกชัดๆเอ๊ะไปได้ยังไง
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้กำลังโผล่แล้วตอนนี้เป็นมัน
เนี่ยนะ ใช่ไหมใช่ไหมเรา
แสดงว่ากระแสมา
เออ
ก็ทั้งตกใจ
เออ
ครับผม
ครับ
ทั้งไม่คาดฝันไม่คาดคิดละเมอหรือเปล่าฝัน
ครับ
ครับผม
ไปไหมแต่ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงพอเรามาเปิดดูบัตรประชาชนน้อง
ครับ
ครับ
เป๊ะ กับชื่อนายวันเฉลิม
อ่า
ครับ
วันเกิดเขา5 ธันวาขนลุกสู้เลยฉัน
โอ้โห
อ๋อนี่เกิด
เนี่ยลุกเลยตั้งเดทเลยเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เซตมาครับผมอันนี้คือเกิดวัน
เซ็ตมาละ
แหม
พ่อเลย
ถ้าเกิดวันที่5 ธันวาเราก็เหมือนว่าอะไรมันจูงมาที่จะบอกน้องคนนี้มหัศจรรย์มากที่เดินเข้ามาแล้วตัวเขาเองเนี่ย
ครับ
ชื่อของเขาคือวันเฉลิมเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพียงแต่ตั้งชื่อตอนหน้าให้เขาหน่อยว่า
ครับ อืม ครับ
อะไรที่จะคู่กับความยิ่งใหญ่ของคำว่าวันเฉลิมนั่นก็คือภูผาที่หนักแน่น
อืม ก็คือความแข็งแกร่ง
เออ
ใช่เป็นภูผาวันเฉลิม
โอ้โ
อ๋อเป็น
เนี่ยมันมีคอนเซ็ปต์
ห
ภูผา
นะ
ครับคอนเซ็ปต์ว่า
มันมีเรื่องมีราวนะมันเหมือนเข้าทรงแล้วตั้งชื่ออ่ะนึกว่า
ก็คือเสียงติ้วกันด้วย
เออ นะ
มัน
ได้ชื่อมาเสียงติ้วกันก่อนเลยว่าเราชื่อไหน
โอ้เส้นทางเขานี่ค่อนข้างมหัศจรรย์
ครับ
ฉะนั้นการที่
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
เกิดอะไรขึ้นเหมือนทำงานเขาทุกอย่างเข้ามาเนี่ยอยู่ๆเขาจะเป็นคนที่แปลกๆนิดนึง
ครับ ครับ
กับวันเฉลิมเนี่ย เหมือนเราเด็กคนนี้อยู่ที่บ้านนะฮะอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่นอนคนละห้องเราอยู่ห้องหลังเขาอยู่ห้องหน้าเราไม่สามารถนอนห้องเดียวกันได้
ครับ ฮะ
เพราะเราเป็นคนนอนแล้วค้างทั้งคืนเนี่ย
อ๋อมีเดินเครื่อง
โอ้โห เขาเรียกว่ากรนเขาเรียกว่ากรนแม่
รถไฟฟ้า แล้วใครก็
นอนแล้วนอนแล้วคลางคลางทั้งคืนนี่ผมคิดเลยนะ
<laughs> เราค้าง แต่ไปที่โกนดิ
<laughs> นอนแบบ
ไม่
คือ
เฮ้ย
หมายถึงว่าคำ
โบราณ
ฮะ
ว่าคลางเนี่ยถ้าเสียงใหญ่เรายังเราคุ้นเคยแต่ถ้าเสียงเล็กนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ เราต้องวางคีย์มาด้วยเดี๋ยวว่าจะคีย์ไหนเพราะไงนะฮะแล้วแต่อารมณ์นะฮะ
อ๋อ คีย์นี่แล้วแต่ลมโอเค
ใช่แล้วก็เลยบอกว่าความรู้สึกว่าวันๆเขาบางทีเขาก็หลับไปนะฮะ
ใช่
ครับ
วันใกล้ๆหวยจะออก
ครับ
ฮะ
เขาก็ตื่นมาตอนเช้าเลยนี่เขาฝันอย่างเงี้ยเขาฝันเห็นในหลวงอะซื้อหวยเขาทีอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้เรื่องว่าจะตีว่าอะไรฉันก็เข้า
ผม ครับผม อ่า
Google ไหน Google ไปนะเข้า Google พิมพ์เลยอย่างนี้มันก็ออกเลขเลยว่านี่เลขนี้เราก็ซื้อตามเลขที่ไม่รู้ใครบอกเราใน
อ่า ครับ
Google
แล้ว
ก็ถูกมาอีก
เฮ้ย
โอ้โห
คือเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ให้โชค เป็นเด็กที่ให้โชคมากๆนะฮะ
แต่ต้องถือว่าแบบน้อยคนนักที่จะเกิดวันเดียวกับในหลวงของเรานะ
ใช่
ใช่
ครับแต่
เรา
ใช่
ว่าภูผาวันเฉลิมเนี่ยเกิดมาด้วย
ก็ ใช่เราก็วันเกิดเขาเนี่ยก็ไม่ยากเลย
ซึ่ง ครับ
ครับ
คือทุกคนจุพุทปึ้งปังปึ้งปังหมดเลยฉลองเลยเราก็เลยว่า
ฉลองพอดีเหมือนฉลองให้ด้วย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอ้ย หล่อๆอ่ะ
เออ
เราดูดีนะ
เออนะแบบเวลาแบบห้าแบบ ถึงวันเกิด Happy Birthday to you ปุ้มจุดพลุตุ่มตำตุ่มตำ
เออ
ใช่ไหม
โอ้โหนี่มีแต่คนจุดพลุให้นายทั้งวันเลย
ดูดีเนาะดูดีเนาะดูดีเนาะดู
ไม่ธรรมดา
ดูดี
ดีเนาะ
นะฮะแต่ว่า
ดูดี
ใช่ไหม
ซิงเกิลเนี่ยครั้งหนึ่งของเราสองคน
ครับครับ
ครับ
นะครับถือว่าเป็นซิงเกิลแรกเลยไหมไม่รวมกับไอที่ออกไปสี่คนนี่เราถือว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลรายล่าสุดเลย
ซิงเกิลแรก
ใหม่ล่าสุด
แรกเลย
ล่าสุด
ครับอันนั้นที่
ครับ
อืม
ออกรวมกับตอนเพลินเพลงนะครับออกมา 2 เพลงแล้ว
ครับ
ครับ
ฮักยิ่งใหญ่บ่าวสำน้อยกับขอคิดฮอด
ครับ
ครับผม
เด้อ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
แต่ตอนนั้นถือว่าเป็นรวมแต่เนี่ยคือซิงเกิลแบบเป็นเดี่ยวเลย
ซิงเกิลหนึ่งที่พร้อมเป็นอัลบั้มนะฮะ
เออ
อืม
นะครับ
เราก็มีเรื่องนึงที่เราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าซิงเกิล
ครับ ฮะ ครับ
ครั้งหนึ่งเราสองคนผ่าน rate ที่เราวางเอาไว้
อ่าโอเค
ครับ
ว่าเราต้องการระดับนี้คนจะเข้ามาสนใจนี้
ครับผม
อัลบั้มเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้า
ครับ อ่า ครับ
แฟนยังไม่ตอบรับอะไรมากมายก็จะเป็นซิงเกิลต่อมาอีก
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องฝากแฟนๆ
เพราะว่าคำว่าอัลบั้มมันดูเฉยๆ
นะ
ใช่
ซิงเกิลนี่มันดูไฮโซนะ
ก็ ซิงเกิลเดี๋ยวนี้ออกไปซีดีดีกว่า
ซิงเกิล
ไม่แน่ไม่แน่อยู่กับครูเทียมเราอาจจะได้เห็นนะครับภูผาเนี่ยลุกขึ้นไป
ฮะ ฮะ
dance มีเพลงเร็วมีขยับจังหวะ
ใช่มีแน่นอนแล้วคราวนี้
อ่า
เออ
แล้วคราวนี้ตอนภูผาวันเฉลิมเนี่ยเราคิดแน่นอนว่าหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในความเป็นลูกทุ่งอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เขาต้องไต่เต้าขึ้นไปการแสดง
ครับผม
เป็นละครเพราะว่าหน้าตาอย่างเขานี่
เออ ค่อยๆเติบโตกันไป ครับผม
ไม่ควรอยู่ที่ลูกทุ่งคำว่าลูกทุ่งอย่างเดียว
เนี่ย
มา
นะครับ
ถูกไหม
เสียดายนะว่าเวลาวันนี้ของเราเนี่ย
อย่าเพิ่งหมดสิก็ต่อไปเรื่อยๆไง
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
ไม่ได้เลย
มีต่อเทปสองไหมฮะ
ต่อได้
มันเหลือเกินเมาส์กับครูเทียม
นี่ ต่อต่อยสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ใช่ไหม
ครับผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ก็20,000นะว่ากันไป
อ่าอ่า
เสียดายจริงๆสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับผม
สุดท้ายมา
นะครับให้ภูผากับครูเทียมฝากผลงานฝากติดตามน้องหน่อยนะ
ฝากผลงาน
ครับให้ภูผาฝากหล่อๆก่อน
ครับผม
นะครับขอบอกเป็นภาษาอีสานน้ำเนาะนะครับผม
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
วันนี้ผมภูผาเฉลิมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับทาง
ผม
ครับ
ธนบุรีวาไรตี้นะครับฝากไว้นำด้วยสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยครั้ง
อ่าฮะ
ครับ
หนึ่งของเราสองคนนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะฟังก็โทรขอกันเข้ามาได้ทาง
ครับ
ครับหรือส่ง
สถานีนี้แล้วก็
ครับผม
SMS มา
ใช่ครับแล้วก็เสียงเพลงรอสายก็มีให้
เออ
ครับ
โหลดแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
โทรไปเลยครับที่ดอกจัน 4946ดอกจัน 496849
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วกดโทรออกรหัสศิลปิน014ครับ
อืม
ครับ
นี่
ดอกจัน496849รหัสศิลปิน014
ฮะ ให้ช่วยกันโหลดนะครับ
ครับผม
ครับ
โหลดมากเท่าไหร่ครูเทียมก็ได้มากเท่านั้น
เออ
อ่า
ครับ
ก่อนโหลดต้องเติมตังก่อนนะครับตรงนี้
สำคัญตรงนี้
ใช่ไหม
นะฮะเดี๋ยวจะโทรไม่ได้นะ
อ่ะ
หรือว่าอยากจะฟังก็ขอมาที่ธนบุรีวาไรตี้ออนไลน์
ครับ ได้เลย
ได้เลย
ที่นี่ได้เลยได้ฟังตลอดเวลานะ
ได้
ครับ
ครับ
เลยครับผม
ผม
อ่าฮะ
วันนี้นะครับเราคงต้องไปแล้วนะ
ให้ฉันฝาก
นะครับ
ฮะคงต้องลา
หน่อยไหม
ไป
ฝากนะครับ
ให้ฉันลารายการให้ไหม
อ่ะโอเคให้คุณเตรียมลารายการให้ดีกว่า
อ่ะ โอเคเลย
ครับ
จัดเลย
จัดไปเลยครับ
วันนี้ที่ได้เห็นได้รับฟังรับชมกันเป็นเรื่องราวดีๆที่
ครับผม
ครับ
ธนบุรีทีวีวาไรตี้แห่งนี้พามาฝากแฟนๆของธนบุรีนะครับแล้วก็อยากบอกว่าที่นี่อบอุ่นน่ารักอยากฟังอะไรอยากรู้เรื่องอะไร
ครับ ฮะ
SMS มาเลยครับ
ครับ
4811125 คุณได้รับรู้ทุกเรื่องราวพี่ก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
โอ้ ครับผม
ครับ
วันหน้าอาจจะเจอคุณเฉินน้องหลีก็ได้
อ่
ได้ฮะไม่
นะ
า
ฝากติดตามด้วยครับธนบุรีทีวีวาไรตี้รายการที่คุณน่าดูและต้องติดตาม
แน่ ครับผม ครับ
ทุกครั้งข่าวจะมีเรื่องดีๆมาฝากคุณทั้งหมดวันนี้
โอ้โห
เรา
อ่ะเราคงต้องไปแล้วสวัสดีครับผม
โอเค
สวัสดีคร
ครับโอ้คุณเทียมด้วยโอ้ผาด้วยครับผม
ับโอ้โห จ่ายตังค์ฉันด้วยนะฉันลารายการให้จ่ายตังค์ด้วยโอเค
อยู่ใส่นอคนเคยบอกฮักอายเจ้าไปอยู่ใส คือหายหน้าไป ตั้งโดน น้องลืมแล้วบ่คนเคยหล่อที่เจ้าเคยปลื้ม คนที่ให้ยืมผ้าเช็ดหน้าเมื่อน้ำตาไหล เจ้าของห้อยกอดที่เจ้าเคยจอดเมื่อยามทุกข์ใจ เมื่อนี้อยู่ใส คือปล่อยให้อายบนหา หัวใจเริ่มล้ายืนสู้หาฝนลงคือทอ คุยลายก็ช็อตส่งวอดไปก็ไม่ตอบมา เข้าเฟซบ่พอคำว่ารอเริ่มบ่มีค่า ใจอายจมหาครั้งหนึ่งของเราสองคน อยู่ใส่นอ คนที่บอกฮักอาย น้องสิอยู่ใส ยามหัวใจอายมน เจ้าลืมละบ่สัญญาวันซื้อไอโฟนสองเฮาสิฮักดนดนร้านไอโฟนยังเป็นพยาน น้องลืมแล้วติวันที่4 เดือน 5ตอนค่ำ กี่หอยถ้อยคำกี่มัดจำที่เฮาฝากกัน หากยังพอจำได้อย่าเฮ็ดให้อายต้องคอยเนิ่นนาน ครั้งหนึ่งเฮานั้นเจ้าสิให้มันเบิดท่าสัน บ่ อยู่ใส่นอคนที่บอกฮักอาย น้องสิอยู่ใส ยามหัวใจอายมน เจ้าลืมละบ่สัญญาวันซื้อไอโฟนสองเฮาสิฮักดนดนร้านไอโฟนยังเป็นพยาน น้องลืมแล้วติวันที่4 เดือน 5ตอนค่ำ กี่หอยถ้อยคำกี่มัดจำที่เฮาฝากกัน หากยังพอจำได้อย่าเฮ็ดให้อายต้องคอยเนิ่นนาน ครั้งหนึ่งเฮานั้นเจ้าสิให้มันเบิดกาสัน บ่ อยู่ใส่นอคนเคยบอกฮักอายเจ้าไปอยู่ใส อย่าทิ้งให้อายคอยโดน